คุณจำได้ไหมว่าตอนที่อิรักบุกอิหร่าน อิรักก็ไม่ชนะเห็นปะทำไมถึงไม่ชนะ ทั้งทั้งที่มันเป็นสงครามตัวแทนของอเมริกาใช่ไหม แสดงว่าอเมริกานี้ต้องส่งอะไรนู่นนี่นั่นให้อิรักแน่นอนถูกป่ะ คือผมบอกคุณจริงๆนะว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าอิหร่านน่ะเขามีนิวเคลียร์จริงหรือไม่จริง ถามว่าวันนี้มีใครบอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มา คุณจะมีอำนาจข้อแรกคุณต้องมีตังค์ก่อน อิหร่านมีตังค์มาคุณว่า มี เพราะถ้าเกิดเขาติดต่อกับรัสเซียกับจีนน่ะ ซึ่งเขาก็ติดต่อถูกป่ะ แล้วคุณคิดว่าเขาจะได้เทคโนโลยีไหมอ่ะอย่างจีนน่ะ ผมถามคุณว่าคุณไปแล้วคุณบอกจีนพัฒนา คุณวัดยังไง เอาว่าถ้าตอบแบบง่ายๆเลยนะ คุณดูจาก modernization ใช่หรือไม่ แล้ว modernization มาจาก
ใช่ใช่ครับ
westernization ได้ใช่หรือไม่ ส่วนใหญ่เลย ผมใช้คำว่าอย่างนี้เลยกัน แล้วจีนก็เลย modernize ตัวเองได้มากมายมหาศาลถูกป่ะ แต่อิหร่านทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะอิหร่านหนึ่งเทคโนโลยีอะไรก็ไม่ไหลเข้ามาอย่างขนาดนั้นหรอก สองคือเงินมีก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เนี่ยที่ผม
เพราะอะไรครับ เพราะอิหร่านเขาก็ไม่ได้แบบขายน้ำมันแล้วมีรายได้อย่างอื่นจีนน่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณเปรียบเทียบไปมันก็ไม่ได้อ่ะ เอาง่ายๆภาษาเรียกว่าไม่ดีจนรวยหรือเจริญมาก แต่ก็ไม่ได้แย่จนแย่ไปเลยอ่ะ
ทำไมอิหร่านถึงมีอาวุธที่แสนยานุภาพสูงทั้งที่เขาโดนปิดกั้นหลายทางและเขาพัฒนาอาวุธเขามาจากอะไรนักวิทยาศาสตร์หรืออะไรต่างๆนี่จากในประเทศเหรอครับแล้วก็ด้วยเงินทุนจากแค่น้ำมันในการขายน้ำมันแค่นั้นเหรอครับพี่หมู
อ่ะง่ายๆเลยคุณคิด คุณจะมีอำนาจข้อแรกคุณต้องมีตังค์ก่อน อิหร่านมีตังค์มาคุณว่า มี แต่อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากแต่มีตังค์ เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ยังขายน้ำมันได้ ผลิตได้ สองสาม ล้านบาร์เรลก็ขายออกไปเกือบหมดอ่ะ ก็ประเทศเขาไม่ได้มีคนเยอะขนาดที่จะไปใช้อะไรเยอะแยะ เพราะฉะนั้นถึงก็โดน sanction มันมีผลจริงครับ แต่ว่าเขาก็ยังมีเงิน อ่า อันที่หนึ่งนะ อันที่สองนะครับ อิหร่านเนี่ย คุณถ้าคุณเคยไปเตหะรานนะเขาจะมีสถานทูตเก่าของอเมริกานะ ที่ตอนนี้กลายเป็นสถานที่เที่ยวไปเลย ถ้าติดตามก็คือ ผมจำไม่ได้ปีหนึ่งเก้าอะไรอ่ะ ก็คือเขาขับไล่อเมริกาออกไปหมดเลยอ่ะ ก็คือตั้งแต่ปฏิวัติพระเจ้าชาใช่ไหม พระเจ้าชาก็คือคนที่อเมริกาสนับสนุนถูกไหม
อืม
แล้วพอเขาขับไล่ราชวงศ์ออก แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโคไมนี คนที่เป็นคนปฏิวัติอ่ะ แล้วก็ไล่อเมริกาออก หลังจากนั้นมาเขาก็ทะเลาะกับอเมริกาตลอดเลยประเด็นคืออย่างนี้ครับ อิหร่านเนี่ยมีเงินในระดับหนึ่ง แต่ก็มีผลจากการ sanction ก็เลยทำให้มันประเทศไม่ได้แบบโอ้โหเจริญมากอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่ก็อยู่ได้อ่ะ อิหร่านเนี่ยเขาเป็นพันธมิตรกับใคร เขาเป็นพันธมิตรกับรัสเซียกับทำไมกับจีนแล้วคุณคิดว่ารัสเซียกับจีนน่ะไม่ได้ช่วยเขาเลยหรอกในเรื่องการพัฒนาอาวุธ คุณอย่าลืมอิหร่านคือเปอร์เซียใช่ไหม ในโลกอดีตอ่ะจักรวรรดิอะไรที่เคยยิ่งใหญ่มันไม่กี่อันเองนะ เพราะเขาถูก sanction ไงครับทำให้เงินที่ได้มาหนึ่งน้อยกว่าที่ควรจะเป็น พัฒนาการต่างๆมันก็ถูก freeze ไง
การ develop อาวุธได้เก่ง
อารมณ์มันเหมือนคุณไปคิวบาแต่อันนั้นจะ extreme เพราะว่าคิวบาเนี่ยไม่มีเงินจากน้ำมันด้วยซ้ำแย่กันอย่างนี้ แต่อิหร่านไม่ถึงขนาดนั้นเพราะอะไรครับเพราะตลอดเวลาเนี่ย อิหร่านก็จะมีรายได้จากน้ำมันไง และอย่างน้อยเนี่ยเพราะอิหร่านเองก็ก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องต่อกรกับอเมริกาให้ได้แล้วทำไมอเมริกาถึงไม่เคยเป็นรบกับอิหร่านจริง ยกเว้นสงครามตัวแทนครั้งคืออะไรรู้ไหม อิรักเนี่ย ตอนที่เคยส่งซัดดัมไปรบกับอิหร่านเนี่ย เพราะตอนนั้นซัดดัมเนี่ยเป็นคนของอเมริกาถูกไหม แต่ถามว่าทำไมมันไม่ได้เจริญมากขนาดนั้นก็อย่างที่ผมบอกคุณนะ คือบ้านเมืองมันพอได้แต่ว่ามันไม่ได้เจริญมากแต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้าเวลาคุณโดน freeze เนี่ย พัฒนาการต่างๆอ่ะมันจะไม่ได้ถูกถ่ายทอดเข้ามาถูกป่ะ แล้วผมถามว่าไอ้ความเจริญที่คุณพูดอ่ะ
อืม
มันคือความเจริญแบบไหน ว่าถ้าตอบแบบง่ายๆเลยนะ คุณดูจาก modernization ใช่หรือไม่แล้ว modernization มาจาก
ใช่ ใช่ครับ
westernization ได้ใช่หรือไม่
ใช่ครับ อืม
ส่วนใหญ่เลยผมใช้คำว่าอย่างนี้เลยกันถูกไหม
อืม
นี่แต่จีนเป็นอุตสาหกรรมเพราะจีนไม่ได้ถูก sanction มาก่อนไง นั้นจีนก็สามารถที่จะเอาเทคโนโลยีฝรั่งแล้วก็มาต่อยอดสร้างรถเองนะรถไฟใต้ดินรถ
เข้าใจ ครับ
ความเร็วสูงอะไรก็ว่าไปอ่ะ แล้วจีนก็เลย modernize ตัวเองได้มากมายมหาศาลถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยคุณเปรียบเทียบไปมันก็ไม่ได้อ่ะ เอาง่ายๆภาษาเรียกว่าไม่ดีจนรวยหรือเจริญมากแต่ก็ไม่ได้แย่จนแย่ไปเลยอ่ะ แย่จนแย่ไปเลยเหมือนอะไรเหมือนคิวบาอย่างเงี้ยโอ้โหไปดูดิประเทศก็จน นะ ไม่เจริญอะไรต่างๆนะนะเพราะอะไรครับ เพราะมันถูก sanction ไงตลอดเวลานะแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้มีรายได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเวเนอ่ะ
แต่ก็เลย
แต่เวเนมันแย่กว่านั้นตรงไหนเพราะว่าเวเนเนี่ยเขาไม่ได้เอาเงินไปพัฒนาประเทศ <laughs> คือผู้นำเอาไปกินหมด
อืม
มันเลยหนักกว่าเดิมอีก
อิหร่านเนี่ย สมมุติถ้าเขามีคนเก่ง ๆ สมมุตินะ ด้วยสถานการณ์ที่เขาอยู่ ที่เขาต้องสู้กับอเมริกา หรือ ส มีความขัดแย้ง อะไรเงี้ย ถ้าคนเก่ง ๆ ในอิหร่านเนี่ย เรียนจบมานี่คือเข้าไปพัฒนาอาวุธเลยเหรอพี่หมู ถ้างั้นน่ะ ไม่ได้ไปพัฒนาเทคโนโลยี
ไม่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 ถึงแหมคุณพัฒนาอาวุธคุณต้องใช้คนเท่าไหร่ยังไงอ่ะผมถามคุณว่าแล้วเกาหลีเหนือมันพัฒนายังไงอ่ะ
<chuckles>
คือผมบอกคุณจริงๆนะว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าอิหร่านน่ะเขามีนิวเคลียร์จริงหรือไม่จริง ถามว่าวันนี้มีใครบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
อืม
หรือเกาหลีเหนือมีหรือไม่จริงหรือไม่จริง ไม่รู้ ไม่งั้นมันหมายความว่าอะไร ไอ้แค่เขามีโอกาสจะพัฒนาได้จริง จะด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ เช่นมาจากภายในของเขาเอง
อืม
หรือมาจากการส่งเสริมบางส่วนจากภายนอกที่ผมเล่าอ่ะ
อืม
แค่นั้นมันก็ good enough สำหรับการที่อเมริกาจะต้องมองว่า เฮ้ย wait a minute คุณรู้ใช่ไหมว่าอิหร่านก็พัฒนาอาวุธอะไรของเขามา อย่างเช่นโดรนอะไรพวกนี้
อืม
อันนี้เห็นชัดอยู่แล้วถูกป่ะ และอีกอย่างนึงที่คุณคิดต่ออีก คุณจำได้ไหมว่าตอนที่อิรักบุกอิหร่าน อิรักก็ไม่ชนะเห็นป่ะ
ครับ
ทำไมถึงไม่ชนะ ทั้งทั้งที่ มันเป็นสงครามตัวแทน ของอเมริกาใช่ไหม แสดงว่าอเมริกานี่ต้องส่ง อะไรนู่นนี่นั่นให้อิรักแน่นอนถูกป่ะ อันนี้พูดถึงไม่กรณีไม่ได้เกี่ยวกับนิวเคลียร์ด้วยนะ เพราะอะไรครับ เพราะอิหร่านเขาก็มีดีพอในมุมของประชากรเขาก็มีเยอะในระดับหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยประเทศที่มีประชากรเยอะ ประเทศที่มี unity อ่ะ คือเขาเป็นคนเปอร์เซียท่ามกลางคนอาหรับหมดเลยอ่ะ
อืม
คุณคิดว่ามันจะมี unity ไหมล่ะ แล้วก็ประเทศที่ถูกอเมริกา
ครับ
sanction มาสี่ห้าสิบปีแล้วมั้ง
อืม
แล้วเขาก็สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ แล้วไม่ใช่แค่ยืนหยัดนะ คุณไม่รู้สึกหรอว่าเดี๋ยวนี้ คุณว่าอเมริกากลัวอิหร่านน้อยลงหรือมากขึ้นวะ ผมไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าไม่ได้กลัวน้อยลง แต่ว่าเขารู้แน่ๆว่าอิหร่านน่ะ ขนาดมัน back ฮิสบอลเลาะห์นะ มันยังรบชนะอิสราเอลได้อ่ะ ผมถามว่า แล้วคุณคิดว่า อิหร่านมันจะเจ๋งไหมอ่ะ อันนี้ผมพูดจากผลลัพธ์นะ ผมไม่ได้พูดจากการคาดการณ์นะ
อืม
ฮิสบอลเลาะห์เนี่ยถามผมนะ เขาไม่ใช่แบบฟันดาบเก่ง ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่มีลำบุงลิมเลยไม่ใช่ แต่เขามีอาวุธ ขอโทษเถอะ ถ้าคุณส่งอาวุธดีๆไปให้ฮามาส คุณคิดว่าฮามาสเนี่ยจะสู้ได้ไหม ผมถามแค่นี้ คุณต้องยอมรับว่าถ้าคุณจะชนะอิสราเอลอ่ะ คุณต้องเจ๋งพอนะ ผมไม่ได้บอกว่าอิสราเอลเขาไม่พัฒนานะ เขาพัฒนาจริง แต่ไอคนที่เหลืออาหรับหรืออะไรพวกนี้ มันก็วิ่งไล่เขาอยู่ถูกว่า แต่ที่น่าสนใจกว่าคืออิหร่าน
ครับ
สมัยก่อนอิสราเอลอ่ะคู่รบมันคืออาหรับมองดีๆนะ ไม่เกี่ยวอิหร่านเลยนะ คุณสังเกตไหม รอบนี้เนี่ยไม่ใช่นะ สมมุติแล้วกันนะ ถ้าคุณไปไล่ สองสาม ล้านคนออก แล้วสมมุติไอ้สองอันนี้มันมารวมกันนะ เพราะคำนี้มันจะใช้ได้เสมอ ศัตรูของศัตรูมันคือเพื่อนเรา ถ้าคุณไปรังแกเขาขนาดนั้นนะ ใครจะไปรู้อะ คุณไปไล่หมาจนตรอก จริงๆวันนี้ที่อิสราเอลทำอะมันต่างอะไรกับนาซีตอนนั้น ต่างกันต่างเดียวคือ เขาไม่ได้เอาจับพวกนี้มาเว้ย แล้วก็ไปเข้าค่ายกักกันอะไรประมาณนั้น
เออ
แต่เขาเล่นยิงฆ่าทิ้งเลย ตรงๆเลย
อืม
รูปแบบมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วมันก็หลักการเดียวกันน่ะ